สวัสดีครับลุงฝนวิถีอีสานครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนตอนเช้าๆครับผม โอ้เช้านี่ก็คือเก่าครับครึ้ม เพราะว่าพายุเข้าตั้งแต่มื้อวานครับผม ครับบรรยากาศไข่อยู่ตอนนี้ แจ้งๆจักหน่อยแต่ว่าฝนก็ยังโปรยๆไปปลายๆครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ว่าจะเฮ็ดอีหยังกันครับเช้านี้ พี่ครับเดี๋ยวไปกับ คุณพ่อ
สมบูรณ์
เลือดครับผม
สวัสดีครับ
ครับพุ่นพ่อสมบูรณ์ครับผมพุ่น
ครับผมกำลังเปล่งน้ำอยู่ครับผมน้ำ
น้ำท่วม
มันสิล้น
น้ำท่วม ย่านปลาออก
ว่าเป็นออกมาแล้วติพุ่นเลยน้ำจนปิ้มปิ้มออกงั้นหน้าเหมือนหรือว่าพุ่นนะ นี่ครับผมมื้อนี้ก็เช้านี้ก็จะ พ่อสมบูรณ์กับพ่อเลือดนี่จะพาไป
ใส่ตรงครับ
<coughs> ไปเปลี่ย
ไปใส่ตรงเปลี่ยนตรงไหม
นตรงเนาะพ่อเนาะ
พยายามถึงพยายามไปใส่ครับผม
ถึงพยายามถึงไปใส่
ไปยามพร้อม
ครับผม
เพราะว่าตรงข้างเทิงเนี่ย มันหรู มันขาด
ครับมันสั่นเกินไป
ดากแล้วพอสมบูรณ์เอามาเย็บ มันก็เลยสั่นครับผมเดี๋ยวเอาเงี้ยๆไปเปลี่ยนไปยามตรงพร้อมเนาะป๋าเนาะ
ครับผม
นี่ครับผมเอาเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผม
ไป เบิ่งน้ำกันครับไปเบิ่งน้ำกัน
นี่ครับเป็นยังไงพายุ
โอ้ย
พ่อเลือด
ว่ามันสุดยอดครับแห้งครับเมื่อคืนเนี่ย แห้งอีหลี <laughs> ย้ายที่นอนสองเที่ยสามเที่ยครับ
นี่ครับผมตอนเช้านี่ก็ตอนนี้ก็ โปรยๆหายไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผมนี่
นี่ก็
เผยไปยังไงจังหน่อย
นี่จักหน่อยจะบ่รู้ว่าจะมาอีกบ่
ประมาณ
นี่
10% ครับ
ครับผม
นี่ยังมืดครึ้มอย่าง มหาศาลนะครับ
ยังครึมอยู่ยังครึมอยู่
ครึ้มอยู่
ยังบ่ทันได้ออกคือบ่ทันได้เข้าดี
โอ้โหเดี๋ยวค่อยเปล่งเล่น
นี่ครับผมบรรยากาศเฮาตอนเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผม
มาครับมา ตามมาตามมา
ครับยังครึมๆอยู่ครับผม ครับ เอาเดี๋ยวตามพ่อเลิกก็พ่อสมบูรณ์ไปครับบัดนี้
ครับมา มากัน
เดี๋ยวเบิ่งตรงเขาน้ำว่ามีปลา ลงมาครับ น้ำนี่ไหลแห้งมันไหลหองตรง ระวังมือนะปลา
อยู่ดีๆอยู่ดีๆ
ครับเถียงเขายังบ่ทันได้ นี่เลยไปต่อมาแล้ว เดี๋ยวไป เบิ่งนำกันครับ
ธรรมดาเลยดินนี่ดิน
ว่ามีพายุเข้ามา โอ้ยบักม่วง ดอกก็ขึ้นเรื่อยๆต้นล้นจนเหมือนแล้วครับยังไม่เห็นหน่วยใหญ่เลย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผม กล้วยก็เป็นหน่วยดอก ครับคือบักฮุ่งยังมุดต้น น้อยๆนะครับต้นเตี้ยๆแต่ว่าเป็นหน่วยแล้วครับผม โอ้ คนละสี ครับ ต้นจำนี้ครับผมต้นเตี้ย โอ้มือ ครับ อันนี้เป็นอีกสีหนึ่ง แถบนี้มันจะต้นกล้วยครับผมวันนี้ก็ ไปใส่ไม่ได้ครับ ก็ สิได้ยามแล้วตรง ห้องเลยครับผมเพราะว่า ฝนตกไปใส่ไม่ได้เลยครับ หากินอยู่แถวๆ หน้าห้องนี่แหละครับผม <coughs> แถวบ้านห้องนี่แหละใกล้ๆ นี่เอาเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันคุณ พ่อของบุญก็พ่อเลือดถึงแล้ว โอ้ เป็นไงป๋าเป็นไง
ได้ของแท้
เป็นไงพ่อ
ได้เสียได้ กล้วยดูเสีย
ไม่ไปฟันยังกล้วย
มันหัก
<laughs>
หักครับมันหัก
โอ้ย
ไปแล้วพ่อ
มันหักสิ
เอาไปออกกันพ่อ
มันหักมันหัก
ห่วยมันแก่ไปแล้วโอ้บ่ท่านแก่เราเสียดายแค่นี้
เดี๋ยวสิลากไปดอก
เดี๋ยวไปเบิ่งปลาน้ำกัน เป็นไงพ่อของบุญลงมาปลา
ห่วยโอ้
เขาออกไม่ยังนี่
หลายตัวครับผมเอาออกเอาออกเอาออก พูดอ่ะ
เดี๋ยว
มันธรรมดาครับ
ตรงห้องมันจ่อครับผม
โอ้
โอ้
ต้องจ่อต้องจ่อน้ำก็ที่ตาย
จ่อมันจ่อมันจ่อพูดอ่ะ
หลายดี
พูดอ่ะตรงแรง
โอ้มีหอดแมงเต่า เดี๋ยวผมน้ำไหลแห้งหมดครับ บ่เอาเงี้ยออกก่อนบ่พ่อ
นี่
เลือกเอาไว้เด่นผมมีปลา
ปลา
นี่ครับตอนนี้น้ำไหลยกเลยคนปลาขึ้นมาน้ำขางครับ
โอ้ย
ปลาซิว
เรื่อง
หมาปลาซิวลูกพ่อกับปูผม
โอ้ย
มา
เอาเงี้ยออกก่อน
เห็นหรอ
พ่อเขย่าออกก่อนเนี่ยนี่ไร
เมียนเนาะ
มันก็ลงไปตรงถึงที่เขาคนละ
มันสิไปต้องเจาะบ่หู ปากกว้างนี่นี่ปาก
เห็นว่าปากมันกวางครับ
แม
อันนี้มันจ่อพวด
น ตัวนี้ก็
ห้วยเขย่าออกเนี่ยห้วย พูดอ่ะปลา
จะไปเรียกเอา มันออก
โอ้เอาตะเงียแม่สีเอาตะเงียแม่ออกไหม
เมื่อไหร่ด้วย
พูดอ่ะมีหัวกุ้งปลากุ้งปลา
ครับ
เอาแม่จับแม่
ไปลูกคอกเฮานี่พอ
จับแม่ปลานี่แม่กุ้งไหม เนี่ยโอ้ใส่ปากปั๊บ หวานจ้วย
ของมักครับของมัก
มักกุ้งนะมักน้องกุ้ง
ครับผม มักกุ้งครับ
นี่
ต้อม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  ต้อมกัน
เดี๋ยวพี่ปลามันขึ้นแล้วพี่เรา
ต้อม
ต่อมกันเว้ย
พูดนะ
พ่อได้กินอยู่ตอนนี้แต่ใช้ยกถึงกันนะพ่อ
โอ้
พูดน่ะ
พูดนะ
โอ้
สดๆเลยครับ
พูดละ
แต่สดๆเลยครับนี่
อ๋อท่อนเพื่อนได้ทั้งไหนก็ท่อนสิ
ท่อน
เดี๋ ยวจังไปเลือกเอา
ทุกเขาเด็ดเหรอพ่อ
เนี่ยน่ะ
เอาเดี๋ยวผมเอาถังให้
ไม่ใช่แต่แม่เอาตุ้มพ่อตุ้ม
ครับผม
นั่นแหละตุ้ม
สุดยอดนะครับ
นี่ครับผม
สุดยอดนะครับสุดยอด
นี่เอาเดี๋ยวใส่มาเบิ้งน้ำกันเดี๋ยวยังไม่คอยเลือกเอา
แมน คือว่าแล้วมัน ลมมันแห้งเท่านั้นก็ขี้ฝุ่นก็หลาย
แมน
ไม่
ว้ยมาสิจักใบหยังแน่แล้ว
พูดน่ะ เอา
นี่ครับผม
ออกมันนั่น พ่อเขาจะได้ทายสุดมัน
ครับผม
เป
เบิ้งคิรับเบิ้งโอ้ยแบบงามเลยครับ
ดใช่ พ่อ
ปลาลูกคอกก็มีเบิดบูปลาหน้าน้ำครบทุกอย่าง
นี่ครับผมเครื่องลูก คอกปลาซิ่วปูนี่พ่อกล้านี่พ่อเลือดครับ
นะครับ <laughs>
โอ้ย
เบิ้งครับเบิ้งเบิดขอบคุณขอบคุณ
โอ้ยนี่
สุดยอดแห่งความนัวครับ
บัดนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเปลี่ยนร่องเบิ้งอัน ไม่ได้เอามาจะเป็นยังไง
ตรงไม้ตรงไม้มันจะได้ยาวแน่ปลาจะพอตายครับ
มันจะเง่าปะ เนาะครับ นี่แหละเพราะว่าน้ำมันแห้งพวกมันสั่น
เห็นมันยาวๆแน่ ครับผม
นี่ครับคือที่เฮาได้มา
โอ้ยมีแต่ของกินของอยากเขาตัวเนี่ย
บ่อึดแต่แนวกิน
วิถีอีสานเนาะมันธรรมดาครับ
บ่อึดแต่แนวกินเนาะพ่อเลือดเนาะ
บ่อึดแต่แนวกินครับ
ขอให้เฮาเฮ็ดไว้ขอให้เฮาดูหา
แม่น
นี่ครับอยู่กับชีวิตคนอีสานฝนตกมาเฮาเฮ็ดตรงไว้เฮาก็ได้อยู่ได้กิน
แม่น
ถึงจะบ่มีตรงอ่ะแบกหงแบกแหไปหาอยู่หากินใส่บงใส่เบ็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็ได้อยู่ได้กินนึกเอา
ครับผม
กับข้าวกับน้ำถือว่าอุดมสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
เอา
เบิ่งต้น
นี่ครับเอาเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายอีหยังเหรอ เปลี่ยนตรงครับเปลี่ยนตรงกัน
ครับผม
ลองเมืองว่าเป็นยังไง เปลี่ยนตรงแล้วเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอันล่างเนาะพ่อเนาะ
ผมยังไม่อิ่มครับ
ว่าที่เขาหลาย พ่อได้อยู่ได้กิน เพิ่มกันไป เอาเดี๋ยวติดตามกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ตัวนี้ก็หูสร้าง
นี่ครับผมเอาไม้ใส่เอาเดี๋ยวพอเลือกก็พอสมบูรณ์ จัดครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนไม้เบิ่ง เพราะว่าตัวนี้มันสั่นครับตัวนี้จะเง่าถึงพุ่นครับผม
แม่นโอ้ยก็สิพอดีบ่จักเอารถพอเอารถมัน
นี่ครับ นี่แหละวิธีการเนาะ ไอ้พ่อเนาะ
ครับผม
นี่แหละยังสี่แล้วครับผม เอ้ยน้ำไหลแห้งระวังน้ำพัดเด้อ
นั่นลงเหรอปลา
โอ้ยลงนี่เหล่าปลาพุ่นอ่ะ
มือ นี้ลงแล้วลงแล้วครับลงแล้วลงแล้ว
โอ้ยขนาดพึ่งใส่ด้วยครับเนี่ย
นั่น
นี่
ลงแล้วครับนี่ลงแล้วลงแล้วมือนี้
เอาเดี๋ยวเฮ็ด
โอ้ยแดดจอมกอมเด้อบัดสิว่า
เดี๋ยวให้พ่อสมบูรณ์กับพ่อเลือด เฮ็ดเบิ่งก่อนเฮ็ดจังได
แม่นแม่นแม่นเนี่ย
ครับผมครับผมครับผม
แดดจอมกอมนี่โอ้ยสุดยอดเด้อ
ก้อยไม่พอ
พอ
พอเลิศ ซิมเมืองลาปลาซิวมันหวานจ่วยวะ
โอ้ยครับของมักครับของมัก
คือยังกุ้งวะ
แมน
ว่าเอาอีหลีสิ
เอาอีหลีตัว
ผมอำลำวะ
ผมอุ่นลำตัวป่ายังปลาซิวนะครับเด้อ
ใส่ใส่ปลาใส่พอเลือด
เนี่ย
ปาดเอา เว้ยเข้าปากมับเลย
พ่อมันไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ครับผม
เอาหลัง
บ่ตาทางขางต้องเขาขึ้นอีกว่าแม่นติ
แม่นมันมือครับนี่
เดี๋ยวที่นี่มองมัดที่ดอก
มันมีมันนะแม่
เอาหลังมาพ่อเอาหลังมาพี่เอาหลังมาพี่
แตงเอา
หลังมาหลักจับ
นักงานเนาะพ่อเนาะ
หลักข้างคนก็ได้ข้างไหนก็ได้เอามาเลยหลัก
ตัวนี้เอา คนนี้มันขึ้นแต่ว่าไง
นี่ครับผม
โอ้โหจะมีไงเดือดมัน
พูดป้าปลาซิวลงอีกแล้วพุ่นนะ
โอ้กำลังลง
ไหลลงมาไหลลงมา
แน่นพ่อแน่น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  แน่น
ตึงว่าได้ดิ
แน่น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 
ตึงว่าทางขางมันบ่นั่นไหม
นี่แหละของแท้มันนี่เดี๋ยวจำความมายามเด้อพ่อ
ที่นี่นั่นอยู่ นั่น
มันสิออกว่าล่ะแดดพอเลือด
โอ้ยสาธุให้แดดเลยนะครับ หัวบนผากัน ไอ้ของ
พุ่นแม่ทางขางที่ติดพุ่นแม่มันป่ามันลงพุ่นนี่พุ่น
มากเลย
มันหลอดไปได้ดิ
เป็นหน่อยบ่ยังไงเอาแนวเอาก็ได้เอาเนี่ยเอาใส่ก็ได้ พ่อยังเค็งนะพ่อ
ผม
พุ่นปลาซิวดัวขึ้นเห็นบ่
เค็งนะเค็งนะ
พุ่นอ่ะ
โอ้ต้องเต้นต้องเทิงบัดป่าแมนครับแมนแมน
เครื่องเต้นขึ้นล่างเครื่อง
เพื่อ นั่น
นี่ครับผม
เพิ่นอยากเฮ็ดให้ดูกับหลานเบิ่งติ
ว่าพ่อ ปะ พ่อ ไป
ผมโอ้ยสวยงามครับสวยงาม
พุ่นอ่ะ ไปใส่ไปน้ำกันนี่ครับ
เลข11ครับ
เลข11
เนาะเมืองนกเป็ดด้วยท่านครับนกเป็ดกับมีบุญ
นี่ครับผม พูดอ่ะ โอ้ยนกเป็ดกับห้อง
อุดมสมชื่นขนาด แม่นพ่อแม่นนั่นเม็ดตรงนั้น
นี่เอาเดี๋ยวแต่งซอยกันเนาะพ่อเนาะ
แตง
แต่งซอยกันครับผม
ครับผม
เดี๋ยวใส่ไปเดี๋ยวป่าจะลงไปหมดเอาติดตามกันเรื่อยๆครับผม
เราเฮ็ดอันนั้น
เฮ็ด
ครับผม
อ๋อนี่ครับผมเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เรียบร้อยครับ สวยงามตามท้องเรื่อง
ครับผม
สวยงามบ่ป่า
สวยงามมากครับ
เอาเดี๋ยวนี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาไปเบิ้งตรงข้างล่างครับผมเอาว่าจะหมานหัวหมางยังตรงนี่ครับผมเพราะว่าเขาเปลี่ยนตรงแล้ว
ครับ
ตรงล่างท่านเปลี่ยนครับผม
โอ้ต้องลง
เอาเดี๋ยวติดตามมากันครับผมไปเบิ้งตรงข้างล่าง เดี๋ยวผม หลังจากที่ ไปเปลี่ยนตรงข้างบนมาแล้ว ข้างเทิงมาแล้วเดี๋ยวมาเบิ้งตรงข้างล่าง ว่าจะ มีป่าลงหลายเป็นไหนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
พอเดี๋ยวพ่อสมบูรณ์คือเก่าครับผม
ตามมาเบิ้งครับตามมาเบิ้ง
คูขาเลข11ครับผม
มา
เดี๋ยว
สวรรค์มันเนาะ
ตามไปเบิ้งน้ำกันครับผม นี่ละ เริ่มโปรยๆมาอีกแล้วฝน พายุครับพายุ
โอ้ยน้ำแห้งตัวนี้
แม่มัน
บุญงาไม่ลงไปหมดอรวด
มันนี่เอา อย่าจะเอาเงี้ยใส่หลายเด้อ <laughs> มันเลือกยาก เอาแต่ปลานี่ขึ้นมาให้มันนี่ขึ้นมาแม่พ่อ
เป็นยังอยู่
มีบ่มีปลาเขาบ่
นี่มันก็บ่ทันได้ถึงละ
นี่ครับ
ยังโอ้ปูว่ากล้ากัดอ่ะ
โอ้ครับ กระดามครับกระดามเพิ่นมากัดดอกเพิ่นมากัด
นี่เดี๋ยวไอ้เบื้องปลานี่ นี่ครับผม แยกออกได้บ่ครับพ่อ
นี่สิบ่ว่า
ครับผม
แป้งสิแม่คุณเต้นลงเรียนอยู่ฟ้าพูดอ่ะ
เห็นอยู่
ให้ปลามันออกน้ำขางแล้วเขายังจับใส่เลยว่ามันไหน ผงมันหลายโพด เอาเดี๋ยว
โอ้ยมันก็ธรรมดาเด็กขี้ฝุ่นมันก็ธรรมดานะน้ำแห้ง
ยกขึ้นเบื้องมั้งครับบัน
พูด พูดอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยขาวมากเลย
โอ้นี่ครับปลาซิวได้ก้อย
เบิ่งครับ เปิดออกพ่อเปิดมาถึง
พอเลือดมัก
เปิด
เดี๋ยว
ปาด
สอบไปหากันกันสอบหากันกัน
ครับผม
สอบไปพ่อ
คอยเบิ่งกันครับ
สอบไป
เบิ่งกัน
สอบไปสอบไป
กำลังจอดช่วงนี้กำลังจอดอยู่
สอนไปหากัน
แมน
เนี่ยโอ้ของนี่ไหลแห้งครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นน้ำผ่านหน้าเขามันเป็นน้ำผ่านมาพอเนาะ
แมน
แมน
เป็นน้ำผ่านครับทางทึ่งทางโค้งหน้ากับผ่านมานี่ครับ
ที่มาจุ่มมาห้อมอยู่นี่แหละครับผมน้ำ
ครับ ตรงท่อนี่ครับคุณ ไหลท่อนี่ลงไปห้วยครับผมลงไปหน้าฟังทางคุณไปห้วย
พ่อ ผมหลับพ่อ จับจิบใส่เลยไปเท่เลย
ครับผม
ห้วยเฮ้เลยสินี่
แมนเท่เลย
แมน
คือบอกจังหน่อยเนี่ยเนี่ย
บ่
มันเรียกบ่ไปดอก
เบิดแล้วครับเบิดแล้วเบิดแล้ว
บุญ เครื่องปลาเครื่องมัน
ตัวนี้มันสิแล้วไว้
เครื่องปลาเครื่องเสียงเงี้ยนี่น้ำกันนั่นล่ะ
แมน
บุญน่ะกำลังลงมาอยู่บุญน่ะ
ปูปลาหน้าน้ำ
นี่ครับ เอาอะ
โอเคโอเค มา
โอเค
โอเคครับโอเค นั่น
เดี๋ยวผมเดี๋ยวจ้องไปเลือกเอาก็ได้
ไปเรียกเอาเรียกเอา โอ้
โอ้
มันเป็นธรรมดาตัวนี้
นี่เดี๋ยวไปคอยเลือกออกเอาเลือกออกครับ
ครับผม
นี่ก็ถือว่า นี่ครับผมหลายเติบ
หลายครับหลายหลายหลาย
นี่ครับผมโอ้ยลูกคอก
มีนี่ของหลาย
ลูกคอกนี่ ลูกคอกนี่เดี๋ยวเขาจะเลือกออก
หลายอยู่
ปล่อยลงในสระใหญ่เขาครับ
แต่ตรงนี้ครับ
นี่
ปูครับปู
ลูกคอกนี่เลือกออกอันใดตัวใดว่าตายก็ปล่อยลงในสระเขาครับ สระใหญ่เขา
ไปพ่อไป
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเนาะเอา
เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวเขาจังไป เลือกเอาปลาเนาะครับบ้านนี้
แม่นครับ
ติดตามกันเรื่อยๆครับผม
ลุงฝน
นี่ครับผม
โอ้
ไอ้ไปยามโต่งมาครับ
ปลา ปลาลงตรงสินี่
ครับผมนี่แหละพอดีไอ้พอถามาพอดีครับผม ไอ้พอถาเลือก
มันสิได้ก้อยต้นนี่ไหม
ไอ้พอถาเลือกครับผมไอ้พอเลือกก็พอของบุญนี่มีธุระ จะไปครับผมพอดีพอถาออก้มา
โอ มันอันมื้อนี้มันเพิ่นมีธุระที่ไปหยังก่อนคูโบต้า
ไอ้ ตาต้านี่ละ
สยามคูต้าครับ
<laughs> นี่ครับผมคุณเดี๋ยวพอถาเป็นคนเลือกคุณเฮีย
เดี๋ยว
ครับผม
ครับ
เป็นไงเฮีย
โอ้ยฝน2 วันแล้วไม่ได้ออก
2 วันแล้ว
ไม่ได้ออกล่าเลย
ไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้เลยหนาวด้วย
คนเว้ ยพอเลือดเตรียมตัวนะครับเตรียมตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับวิถีคุณสารครับผม
ครับผม นี่โอ
ฝนตกเมื่อคืน้เป็นไงเฮียเมื่อคืนเนี่ย
ย
โอ้โห
โอ้โห
ลมแรง
ลมแรง
พาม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 
นอนกับพอเลือด หูเมียขึ้นมา มุงกับว่ายุมุงปิวเอาไปเปียกเวทคนกับเปียกผ้าห่มกับเปียก
เอ้ย
นี่ครับผมเอ้ยอย่างไรวะถา
เรียกปลาก่อนเรียกปลาก่อน
กินสดๆบ้างไงนะ
อัน ให้เรียกตัวก่อนน่ะยังกินนะ
กินซิมมึงอยากตัวมันสดๆมันเสียบ่คือมักเถอะแต่ว่าเฮียว่านี่จะ เลือกออกแล้วจะ นี่ยังก่อนอะไร
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งครับผม
อ๋อ
พอถา
ไอ แป้งมันเนี่ยใช่ไหมเฮีย
ครับ
ใช่ชุบแป้งทอดกรอบ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวเลือกออกดีๆเดี๋ยวติดตามครับผมนี่แหละเมนูรู้แล้วว่า
เดี๋ยวจังติดตามอีกทีนึง
ชุบแป้งทอดแล้วครับผมอีกหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเฮ็ดยังอีกเพราะว่ามันหลายเนาะภาษาเนาะ
นั่นแหละ
เอาเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยปลาก็พยายามมาเลือกเรียบร้อยเนาะเฮียเนาะ
ครับผม
ต่อไปก็จะเป็นฝีมือเฮียอีกแล้ว <laughs> นี่ครับผม นี่คือ
รสราชา
รสราชา
ใส่เข้าไปหน่อย
เอาไปสืบแป้งมาจะเป็นเมนูไอ้
ทอดกรอบ
ทอดกรอบครับผมทอดกรอบปลากระซิวครับผม ครับราชาชูรสโอ้ยสองอย่าง
ชูรส
เข้ากันขนาดเลยครับแซ่บๆครับผม นี่รสราชากับราชาชูรส ขาดอะไรอีกเฮีย
เกลือสักนิด
เกลือภาษา นี่ครับผม หามาเขาเหลือกเข้ากะให้ซ้ำนี่ละแต่ว่าทอดไปนี่ก็ได้หลายอยู่ครับผม นี่ใส่เกลือจักหน่อย นะ สืบมาแล้ว เรียบร้อยมื้อนี้ไอ้กินฝีมือเฮียครับมื้อนี้ ผมคือปลาที่เฮานี่มาละเฮา นี่กับข้าวเช้าดิครับนี่
อันผลลืม
อะไรอ่ะ
แข็งเอามาหรือเปล่า
โอ้ซื้อมาเฮียอยู่รถ
น้ำเปล่า
นี่จะได้กินฝีมือทอดปลากระซิว
ฝีมือแบบง่ายๆครับ
ครับกินง่ายๆแบบคนอีสานเฮาเนาะเฮียเนาะ นี่แหละ
กบแป้งก่อน
แต่เฮียมาอยู่นี่ มีแต่เฮียเป็นแม่ครัวเองเลยครับ
แจ็คกี้อันนี้ไม่มา
ครับ
เลยไม่มีแม่ครัว
บ่มีแม่ครัวเลยครับ จัดการเองเลย แค่กับว่าปนในนี่ให้เก่าครับผม กินง่ายๆ ปลาป๋องปลาขี้โก นี่เรียบร้อย เอา เดี๋ยวเฮียผสมก่อนเนาะเฮียเนาะแล้วคลุกเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการต่อไปครับผม
ครับผม
ตอนทอด นี่ครับผม แป้งก็เรียบร้อยเนาะเฮียเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเฮียคลุกแล้วเดี๋ยวจะทอดครับบาดนี้เอาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเป็นไงนัวไหมเฮีย
ไม่รู้สองด้านมีแป้ง
ครับเดี๋ยวร้อยน้ำห่อนนิดหน่อยร่มแห้งครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึง เรื่องการทอด เป็นยังไง จะถาม เฮียกินได้ใช่ไหม
อะไร
ปลาซิวเนี่ย
ได้ได้
แต่ว่าขี่ว่าได้ออกดิครับ
อ่า
น่าจะขมอำลำจักหน่อย
อำลำอำลำ
<laughs>
อำลำนะไม่รู้มันกินได้ป่ะอำลำเดี๋ยวดูอำลำ
เบิ่งขมอำลำครับผม คลุกแล้วอิหยังกับปรุงเรียบร้อยแล้วครับผม
บอกว่ามันไม่เชื่อมันตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวรอ ให้ น้ำมันห่อนเล็กน้อยครับผม
ไอ้ว่ากันว่าได้กินข้าว
เดี๋ยวยังเอาลงใส่น้ำกัน วันไหนไหนก็เฮีย <laughs> อันนี้เอาบังร่มไว้นะครับ เพราะว่ามันนี่ร่มมากมันเลย
ลมแห้งลมแห้ง
ร่มมันแห้งครับผม อยู่3 เดือนเนี่ย พูดอีสานได้หมดเลยนะเฮีย <laughs> อ๋อนี่ครับเรียบร้อย
ดูก่อนลองช็อปเปิ๊บดูก่อน
เซฟก่อน เป็นไงร้อนได้ที่ เฮียเทใส่หมดเลยเนี่ย
แล้วก็ค่อยเป็นแพร
โอ้ ผมนึกว่าเทใส่ทีเดียวเลย
ไม่ได้
นี่ครับผม
ลองเซิร์ฟเปิ๊บดูก่อนแพรดูก่อน ภาษาถ้วยใส่น้ำให้หน่อย
ฝา
ภาษา ถ้วยใส่น้ำหน่อย นี่ไว้ชุบมือ
โอ้หอมหอม
ลองดูแป้งก่อน
นี่ครับอันนี้ร่องนี่ครับนี่ เป็นไงเฮีย ได้ไหมแป้ง กรอบกรอบ มันขมอำลำครับผม อย่าบ่เอาฉี่ออกครับ เดี๋ยวพยายามตรงมาบ้างเสา กินฝีมือเฮียครับเฮ้ามันนี่ตอนเช้า กับข้าวตอนเช้าครับผม แผ่นแรกนี่ต้อง ชิมก่อนเนาะเฮียเนาะ
ครับผมลองออเดิร์ฟดูก่อน น่าจะโอเคแล้ว
ได้แล้ว แป้ง
แป้งโอเคไหมไม่ลองชิม
พอดี
เดี๋ยวต้องดูจับ
ลองพลิกๆแล้วโยนกลับหลังให้พ่อท้ายืนอยู่ข้างหลังได้ไหมเฮีย
<laughs> รับอ่ะ
รับ
แต่พอพุ่งไฟฟ้าเลยนะ
โอเค นี่เซิร์ฟเอาเดี๋ยวทอดไปเรื่อยเนาะเฮียเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวสุกแล้วจังมาอยู่มากินน้ำกันครับผม ว่าจะสุดยอดเป็นไดนี่แหละทอด อย่างไรทอดกรอบปลาซิว
ไปจัดเบื้อง หน้าตาก็เป็นได้กินอ่ะ
ทอดกรอบปลาซิวขมอำลำครับผมเอาติดตามน้ำกันครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยครับผมทอดกรอบปลาซิวขมอำลำครับผม
สุดยอด
ฝีมือเฮีย
ชุบแป้ง
นี่ครับผมชุบแป้งครับผม
ปลาซิวชุบแป้งทอด
โอ้ย
ครับไอ
สุดยอดครับผมนี่
เมน
เฮีย
ลองดูกรูอบลองดูกรอบไหม
ของเฮีย
โหป้อนหลุดปาก เนี่ย
เป็นไงปะถาฝีมือเฮียดิ
กรอบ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 
อำลำวะ
สุดยอด
ครับผมนี่เอา
เนี่ยแล้วชิมให้
ม
วันนี้
ดูเนี่ย
ันจะกรอบ
ก็เป็น กับข้าวกับน้ำเนาะครับมื้อนี้ โอ้ยนี่ครับ
กรอบ
อำลำ
ไม่อำลำกรอบในปากเลย
ไม่อำลำ เนี่ยผมก็คือว่าหลายสิ่งหลายอย่างครับกับข้าวเฮามื้อนี้แต่ว่าช็อตเด็ดเฮาคืออยู่นี่ครับเพราะว่าพยายามตรงมาเนาะเฮียเนาะ
ครับผม
นี่เอาผลกะ บ่แน่นอนครับผม
ลิ้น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 
ลิ้นจักหน่อยโปยๆมาครับมาพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมมากินข้าวกินน้ำกันข้าวเช้าครับผมมื้อนี้
เดี๋ยวแล้วมากินข้าวด้วยกันกินข้าวเช้าเจ๊
ครับผมนี่เอาปะถากินข้าวเนี่ย เนี่ยผมอันนี้ก็คืออีหยังนี่ปะถานี่
อ๋อขี้ปลา
อันนี้ใส่ปลาครับผม
หัว เอ้ยขี้ปลา
ใส่อุ้ย ใส่ปางนี้คือว่าเห็นมีใส่
มันเปื่อย
โอ้ยสดเลยติ เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ แกกินอะไรอ่ะ พ่อถากินอะไรอ่ะ
ขี้ปลา
เอ้ย นี่ครับ มีอีกอันนึงนี่คือขาบ่ได้ปลา ขี้โก
โขทะเลก็ปลาช่อนทะเล
ปลาช่อนทะเล ชาวอีสานเขาเอิ้นปลาขี้โกครับผม ขาดไปพ่อสมบูรณ์ แล้วก็
พอเลิศ
พ่อเลิศ
ติดงาน
ไอ้แล้วก็หัวหน้าเต้นครับผม
ติดงาน
ไปติดงานอยู่ครับผมก็เลยได้กินอยู่3คนนี่แหละ
ครับผม
บ่มีโอกาสได้กินฝีมือของเฮียครับผมทอดปลาซิว <laughs> นี่แต่เขาได้กินเนาะพ่อฐานเนาะ
น้อยนักน้อยหนาได้กินฝีมือของมันเนี่ย
ครับผมเนี่ยโอ้ยเป็นไงเฮียเข้ากันดี นี่
ก็ แฟนคลับหรือว่าเอฟซีทุกคนเนี่ยก็มากินข้าว
ครับผม
ครับผมกินข้าว
เช้ากัน
แมน
เช้า
ช่วงตอนนี้กินข้าวเช้าครับผม
เราจะตามแฟนคลับทุกคน
โอ้ย
อร่อยไหมเนี่ย
คัก มื้อนี้ยังบ่ครบจริงว่าคือว่าไปธุระครับผมก็เหลือกันอยู่3คนนี่แหละ
ยัง
ครับผม
ครับผม วันนี้มันพายุเข้า
แต่ ฮะ
พายุ
พายุเขาจะมือใดวะถา
แม่น มัน
18
เข้าเมื่อคืนนะวันที่18
เฮ้ย หาบ่แล้ววันที่
18แล้ว
18พุ่น
แฟนวันนี้ วันที่20แล้ว
ครับ
9
19 20แล้ว
ครับเดี๋ยวพอท้ากินเขาอิ่มก็สิโดดนุ่งโดดน้ำให้พี่น้องได้เบิ่งตีลังกอลังกา
ว่า
โอเคหรือเปล่าล่ะ
เฮียนั่นเสียปลายต้นนี้ได้ไหมโดดลงสระ
ไม่ลง
ลึกนะ
ไม่ลงเลยเนี่ย
ท่านถ้าผมลงเลย ผมก็ต้องเอาเฮียไปด้วย
ครับผมนี่เว่าสนุกสนานกันไปแล้วครับเนาะ
ครับผม
กินไปน้ำมีสละแน่ว่ามีสละแน่กะ
ครับ
เบิ่งกันไปครับผม แต่มื้อนี้เดี๋ยวค่อย
อยากคุย กันไปสนุกสนานกันไปกันแบบเป็นของอีสาน
ครับผม ช่วง
บ้านเฮา
บ่ายๆเนาะเฮียเนาะ บ่ายๆเดี๋ยว จะมี อะไรเจ๊รักจะมารับเฮียสักหน่อยเอาติดตามมาจะมาจะคนกี่คนนะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่ากับของห้องมื้อนี้สุดยอดแล้ว
ครับผม
นี่
นี่
ถือว่าเป็นไงเฮียเช้านี้เรา สำเร็จคือเก่า
ยอดสุดยอด
เด็กคือเก่าเรียบเยอะเหมือนเดิมกับข้าว
ครับผม เอาเฮีย ฝากติดตามครับผม
ครับผม
คลิปต่อไปของทีมงานวิถีอีสาน
ครับผม
ว่าที่ผ้าพีผ้าน้องไปหาอีหยัง
ครับ
ติดตามอีกทีนึง
ติดตามเรื่อยๆเฮ็ดอีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับได้ชมได้กินน้ำกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ้าวสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานขอไว้ส่ำนี้ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ